สวัสดีท่านผู้ฝึกทุกท่านครับ วันนี้เรามาฝึกโยคะด้วยกันนะครับ ผมจะแบ่งการฝึกออกเป็นสามช่วง สำหรับช่วงแรกนี้เรามาฝึกความแข็งแรงของต้นขาทั้งสองข้างด้วยท่า Warrior กันนะครับ เริ่มต้นจากให้ผู้ฝึกยืนอยู่ในส่วนหน้าของแมท เท้าทั้งสองข้างชิดกัน ประนมมือกลางอก ค่อยๆหลับตาลงช้าๆครับ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทำใจให้สงบนะครับ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆครับ หายใจเข้าพร้อมกับค่อยๆยกแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกค่อยๆแอนหลังลงเท่าที่ผู้ฝึกจะแอนได้ นับหนึ่ง สอง และสาม กลับมาตรงกลางครับ หายใจเข้า และหายใจออก คราวนี้หายใจเข้าให้ผู้ฝึกยกขาซ้ายขึ้นมาครับ ปลายเท้าพอยลงนะครับ นับหนึ่ง สอง และสาม ค่อยๆเหยียดขาซ้ายไปด้านหลังครับ วางเท้าดำให้แนบกับพื้น เอนตัวไปข้างหน้า สี่สิบห้า องศา ตามองด้านหน้านะครับ นับหนึ่ง สอง และสาม วางมือทั้งสองข้างลงครับ ยกส้นเท้าหลังขึ้น ขาหลังเหยียดตึงนะครับ ค่อยๆยกตัวด้านขึ้นมา พร้อมๆกับประสานมือทั้งสองข้างไว้เหนือศีรษะ ท่านผู้ฝึกที่ทำได้ให้มองขึ้นไประหว่างมือทั้งสองข้าง สำหรับท่านผู้ฝึกที่ทำไม่ได้ ยังทรงตัวไม่ได้ให้มองไปด้านหน้าก็พอนะครับ นับหนึ่ง สอง และสาม วางแขนลงครับ บิดเท้าด้านหลัง สี่สิบห้า องศา พร้อมๆกับยกตัวขึ้นมาสู่ในท่า Warrior Two ครับ ตามองไปที่แขนขวาด้านหน้านะครับ หนึ่ง สอง และสาม ค่อยๆเหยียดขาหน้าให้ตึงครับ หันกลับมา ประสานมือเหนือศีรษะ ค่อยๆย่อ ขาขวานะครับ จากนั้นเอนตัวไปข้างหน้า และชูดไปข้างหน้าเลยครับ นับหนึ่ง สอง และสาม ยกตัวขึ้นครับ หนึ่ง สอง และสาม วางแขนลงครับ เข้าสู่ท่าแพลงก์ ตามองข้างหน้าครับ สะโพกไม่ตกนะครับ นับหนึ่ง สอง และสามจตุรังกะครับ หนึ่ง สอง และสาม upward facing dog ครับ หนึ่ง สอง สาม ค่อยๆม้วนตัวไปสู่ downward facing dog ครับ ผ่อนคลายนะครับ หนึ่ง สอง และสาม ค่อยๆยกเท้าซ้ายมาด้านหน้าครับ ให้อยู่ในระดับเดียวกับมือนะครับ จากนั้น เท้าหลังแนบกับพื้นครับ ยกตัวขึ้นครับ ตามองด้านหน้านะครับ ยกขึ้น สี่สิบห้า องศา หนึ่ง สอง และสาม วางแขนลงครับ เท้าหลังยกส้นเท้าขึ้น ขาหลังเหยียดตึงนะครับ พร้อมแล้วยกตัวขึ้น มือประสานกันครับ เช่นเคยครับ ผู้ฝึกที่ยังทรงตัวไม่ได้ตามองด้านหน้า ส่วนผู้ฝึกที่ทำได้แล้ว ให้ค่อยๆ มองที่มือระหว่างสองข้าง หนึ่ง สอง และสาม วางมือลงครับ ส้นเท้าหลังลง บิดเท้าหลัง สี่สิบห้า องศา จากนั้น ยกตัวขึ้นสู่ท่า Warrior Two ตามองที่แขนซ้ายด้านหน้าครับ นับ หนึ่ง สอง และสาม เหยียดเท้าหน้าขึ้น หันหน้ากลับมา มือประสานกัน ค่อยๆย่อขาซ้ายลง ให้ได้ เก้าสิบ องศานะครับ ตั้งฉาก จากนั้นชูดไปข้างหน้าเลยครับ หนึ่ง สอง และสาม ยกขึ้นครับ หนึ่ง สอง สาม วางแขนทั้งสองข้างลง กลับไปสู่แพลงเหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง สาม จตุรังกะครับ หนึ่ง สอง สาม upward facing dog ครับ หนึ่ง นับสอง นับสาม ค่อยๆม้วนตัวสู่ downward facing dog ผ่อนคลายนะครับ นับหนึ่ง หายใจเข้าลึกๆครับ สอง และสาม ตามองด้านหน้าครับ ท่านผู้ฝึกค่อยๆย่อตัวลง และจ้ำมาด้านหน้าแมทครับ เหยียดขาทั้งสองข้างขึ้น หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกมือประสานกันตรงอก หลับตาลงครับ หนึ่ง สอง และสาม ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฝึก เดี๋ยวเรามาต่อกันในท่าของ Balancing นะครับ